สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นที่รู้จักกันนะคะ สับปะรดกับแตงโม แต่ที่ประทับใจคือน้องเขาโทรหาตาแต่เช้าเลยค่ะ ไม่ได้รับสายคือเช้ามาก ก็โทรกลับไป น้องเขาเพิ่งตัดเลยค่ะ แล้วนึกถึงพระอาจารย์และคณะสงฆ์ก็เอามาค่ะ จากอุทัยเลยค่ะ ขับตรงมาเลย แล้วก็สับปะรดด้วย ก็เดี๋ยววันนี้จะทำถวายให้น้องเขาอะค่ะ มาครับ พี่โตนพี่เก่งช่วยมีกัน สับปะรดนี่เราเคยปอกไปแล้วนะ ใครจะช่วยมีได้บ้างเรื่องสับปะรดอะแต่พี่เก่งน้ำจิ้มแน่อ่าน้ำจิ้มตักเลยค่ะพี่เก่ง
ใช่ครับ ขอจองนะครับ
ขอจองน้ำจิ้ม พี่โตนนี่ก็ตัดอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ชื่อน้องพาค่ะ น้องพาจากอุทัยผลไม้ก่อนที่จะเอามาปอกนี่ก็ล้างสะอาดก่อนนะคะ แล้ว เพื่อที่เราจะได้ไม่สัมผัสโดนเนื้อผลไม้อะค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
มีผู้ช่วยมาครับ
ค่ะ
นี่ครับ ลุงต้นโอบีใจดีของเรา อ่า
ทำได้ไหม
ได้
ทำได้ไหม
ให้ลองเลยนะครับ
อืม ของมัน ไม่ได้ยาก นี่ไงตรงนี่ทำให้ดูนี่
ครับ
เราปาดไปอันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ่าตนก็ดูสิความลึกนะ
ร้อยกล่องกล่องละ
ครับ
อ่าตนก็ดูดิเนี่ย
อืม
ไปตามอันนี้ เห็นไหมมันจะเห็นไหมตนก็ดูตรงนี้
อ๋อ ครับ
อ่าตนก็ไปถึงไปตามอันนี้ที่ตนเห็นอยู่เนี่ย
อืม ตามร่อง
อืมใช่
น้อง
สวัสดีครับ คือจริงๆเมื่อกี้ก็ถ่ายอยู่ดีๆครับ แล้วก็ อาจจะเป็นผลของกรรม ให้มีเขามาทำเนี่ยฮะทำให้เมื่อกี้จริงๆ อ่า <laughs> ต้องปอกเอ่อตอนก่อนหน้านี้ตอนเช้าก็ทำภารกิจตามมีไปนะครับ ก็ยังแบบโอ้โหรถติดมาก แต่พอไปถึงบ้านปุ๊บก็รีบมาวัดเลยเพื่อเนี่ยจะมาทำตรงเนี้ย ยอมใจครับเรากะว่าไปถึงบ้านเขาคงจะได้นั่งพักสักครึ่งชั่วโมง นี่ก็ออกมาเลยหัวตั้งมานะครับ ก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ ถ่ายมาก็หลายเทปแล้ว เดี๋ยวมาดูฝีมือกันบ้างว่า อย่างนี้ใช่ไหมครับ หันมา
เดี๋ยวก่อนเอ๋ก่อนหั่นเอนับนิ้วเอก่อนเอนิ้วกี่นิ้ว
อ่ะ
มีสิบลุง
เอาครบนะอ่าโอเค
อ่ะทำไงต่อ
ปกติเนี่ยมีเขาจะสับด้วยความแม่นยำเขาสับชิ้นเดียว แต่ของผมสับมาชิ้นแรกอะยังไม่เห็นสีแดงๆเลย ผมขออีกอีกอันหนึ่ง อ่ะ
อ่า
ปึ๊บ
อ่า
อืม
แล้วไงต่อคะพี่เก่งคะ
เทคนิคง่ายๆนะครับมีจะหั่นกลางอ่า
อ๋อตรงกลาง
อ่า
หั่นกลางดูนะครับอ่าปั๊บ มีก็จะประคองไม่ให้มันร่วง
ครับ
อ่าปึ๊บ
อืม
ลงปั๊บจับ อ่า
อืม
จากนี้หั่นชิ้นแรกครับ
ปั๊บ
อ้าบางเฉียบ
ไง บางเชียบ
ลักษณะจะกินลึกด้านล่าง
น้องๆลุ้นค่ะน้องๆลุ้น
ฟังแล้วลักษณะจะกินลึกด้านล่างอ่าพอได้พอได้
นี่
นี่
เราค้างลุ้น
เป็นไงครับความรู้สึก จัดคิวให้มีเราต้องมา
ก็ เก่งแขนขาเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
โดนเอง อืมแต่สมาธิ
ๆนี่นะพี่
เนี่ย
สูง
โกน
ครับ
อ่าเวลานั้นมีทำอันนี้เวลานี้มีต้องทำอันนี้นะครับอ่า
ก็เขาก็มาตั้งไกลมีมีก็บอกเดี๋ยวมีต้องรีบมาทำให้เขาเนี่ย
อืม
ใช
จริงๆผมจะนั่งพักอะมีไม่ยอมพัก <laughs> ผมว่าจะพัก
่ ใช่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 มาทำให้น้องพา
อืม
ประทับใจน้อง
อ่า
อืม
ไม่ธรรมดานะครับ
อืม อ่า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 
อ่ะนะ
เดี๋ยวนะผ่ากลางลุงผิดหวังแล้วสิทำดีกว่าที่คิด
ใช่ลุงกำลังผิดหวัง
เฮ้ยบาง
ทำเล็กครับ
เน้นบางนิดนึง
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นตอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนแบ่งเป็น
อืม
ไม่ต้องแบ่ง
เห็นเลย
เดี๋ยวตอนแบ่งเป็นชิ้นๆเนี่ยเราเราเราจะ
ทำไงพี่เก่ง
กลาง
ได้รู้
เดี๋ยวนะ
กลางอ่ะฮะ
อ่า
กลางก่อนนะกลางก่อน
งาม
มันดูเก๊ๆกลาง
ใส่กระมังครับ
เออใส่กระมังเออ เราจะได้เห็นแต่ละชิ้น
โอ้ยครับ
มีหัวเราะอะไรครับ นี่คือสุด
ขอขอกระดาษหน่อยดิมันฉ่ำหมดแล้ว
นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมปอกแตงโมนะเนี่ยแบบ
กระดาษมันมันไหลหมดแล้วเนี่ย
เอ่อ แล้วมีก็แบะมันออกใช่ไหมครับ แบะปั๊บแน
คร่ับ
หั่น
น้องๆลุ้นมากบอกเลย
หั่น ลักษณะการวางนิ้วของมีเขาจะแบบ
อืม
สวยๆหน่อย
อืม
อ่า
โกยครับ
โกย
อืมอ๋อมีช้อนเก่ง
ท่าได้ครับพี่
เขาเรียกว่าอะไรคะท่าดี
ท่าดีครับ
เหรอคะ
ถ้าดี
เอาละต่อไปเนี้ยความจริงจะปรากฏ
<laughs>
เอาละ
ฟึบ
เอาละเอาละครับ
คือมาเนี่ยแหละ
ปั๊บ
เอาละครับ
เป็นน้องเลย
อันเนี้ย อารมณ์เป็นกล้วยทับนิดนึง บางแต่เราเราเราเน้นเก็บสวยนี่อ่ะเราเน้นเก็บสวยอ่ะ
เหมาะกับการปั่นมากเลยนะ
ครับเอาไปปั่นต่อได้เลย
เออเอาไปปั่นต่อถือว่าได้เลย
มันสีมันดูฉ่ำ
มันละเอียดแล้ว
เนี่ยนะครับ <laughs> ฝีมือจากการดูมีทำบ่อย
อืม
อืม
ๆพอได้ไหมมีครับ
ได้ไปปั่น
ชิ้นเล็กชิ้นเล็ก
โอเคปิดคลิปปิดคลิปเลย
อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สับปะรดแล้วก็แตงโมของน้องพานะคะ คือตาประทับใจน้องเขาอะค่ะ คือเขาอะรีบขับรถตรงมาจากอุทัย แล้วเขาเพิ่งตัดได้เป็นเป็นครั้งแรกของแตงโมล็อตนี้ เขานึกถึงพระอาจารย์และคณะสงฆ์ก็ขับตรงมาจากอุทัยเลย กี่โลลุงสามสามชั่วโมงได้ไหม
น้อง ใช่ใช่ได้ได้เกือบเกือบสามชั่วโมงน้องแตงโมต้นเถาเนี่ยเขามีภาษาเขานะเขาบอกน้องอะน้องจำได้ไหม
ใช่ มีดละ
มีดแรก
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 ค่ะ ตัดเสร็จแล้วเอามาถวายเลย ให้ตาช่วยจัดแจงให้ที แล้วก็ เอามาให้ปุ๊บ ขับกลับอุทัยเลย ก็เลยแต่วันนี้จริงๆแล้วตาก็มีงาน เอ่อตั้งแต่เช้าอะนะคะ แต่ก็รีบกลับมาทำให้น้องเขาอะค่ะ พี่ตาก็เลยทำพริกเกลือด้วยทำอันนี้ทำเองนะคะทำพริกเกลือ กับสับปะรดจิ้มไปด้วยกัน โอเคไหมคะลุง
เรียบร้อยครับผม
แตงโมมีดแรก
แตงโมมีดแรก
สับปะรดบ้านไร่ พริกเกลือของเรา <laughs> โอเคค่ะ อนุโมทนานะคะน้องพาค่ะ โอเค